สวัสดีครับ ยินดีครับต้อนรับสู่รถดีอยากขายครับ คลิปนี้ผมหารถนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนเบาๆนะ มานำเสนอนะครับ รถคันนี้ครับเป็น Ford Fiesta นะครับ หนึ่งจุดหก Sport ปี สองพันสิบ นะครับ รถคันนี้ราคานะครับ แจ้งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ ห้าพัน บาท รถคันนี้ไมล์นะครับ วิ่งมา หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลครับ เครดิตดีนะครับ ออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ รถคันนี้ผ่อนนะครับ สบายๆนะ เจ็ดสิบสอง งวด ตกงวดละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับผม สวยครับ รถคันนี้รอบคันนะครับ เป็นสีเงินนะครับ เป็นสีเงินนะครับ แม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะ มีกล้องหลังติดมาด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับผมอ่ะดูกันไปครับ รถสวยๆ คันนี้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับ หนึ่งจุดหก Sport รถปี สองพันสิบ นะครับ ออกรถศูนย์บาทได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นี่ ค่อยๆดูกันไปครับ เบาะหน้าเบาะหลังใครหารถราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนเบาๆ ต้องการผ่อนไม่เกิน สามพัน นะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับผมอ่ะ งั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูรถอีกคันหนึ่งเป็น Ford เหมือนกันนะ แต่เป็น Ford Focus นะครับ ราคาไม่แพงเหมือนกัน ผ่อนเบาๆเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู คันนั้นกันเลยครับ มาดูคันที่สองกันครับ เป็น Ford Focus นะ ตัวนี้เป็น Hatchback นะครับ เป็น ห้า ประตูนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ ห้า ประตู หนึ่งจุดหก Trend นะครับ รถคันนี้ราคาครับ เบาๆนะ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาท รถคันนี้เป็นปี สิบห้า นะครับ แต่จดปี สิบหก นะ อุบัติเหตุไม่มี ไม่เคยลงแก๊สนะครับ บุ๊คเซอร์วิสทุกอย่างมีนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ แท้ๆ เก้าหมื่น โลนะครับ รถชุดแต่ง สเกิร์ตรอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ รถคันนี้ เก้าหมื่น กว่าโลประวัตินะครับ เช็คศูนย์มาโดยตลอดนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆนะครับ เบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะ สีเบจนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับอ่ะใครสนใจครับ รถคันนี้นะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่แพงนะครับ เครดิตดีนะครับ ออกรถได้นะ ผ่อนนะครับ ให้ข้อมูลผ่อนราวๆประมาณ ห้าพัน บาทนะครับอ่ะสนใจคันแรกหรือคันนี้นะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ครับ กับรถดีอยากขาย ฝากกด subscribe กดกระดิ่งครับ เราจะมาแบบนี้กันเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้รถดีอยากขายขอบคุณมากครับ